นั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเสม็ดกัน เดี๋ยวรอติดตามนะคะ
อ่ะ
โอ้ยมันหยุด
รอติดตามค่ะ
บอกเพื่อนๆก่อนจะไปไหน
เกาะเสม็ด
ข้ามไปเสม็ดตรงโน้นค่ะ
ตรงไหนชี้หน่อย
ไกลมากเลย
เดี๋ยวเจอกันที่เกาะเสม็ดค่ะ
ที่เสม็ดมีอะไร
นะ
ที่เสม็ดเสร็จทุกรายค่ะ
<laughs>
เราก็ได้นะค่ะน่าจะไปกันแล้วนี่ค่ะเนี่ย
เราจะไปไหนกันวันนี้ไปเที่ยวไหน
เกาะเสม็ดค่ะ เราไปกันเลย
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give.
อ๋อมันตรงไหนอ่ะ
นุ่นทะเลเลย โอ้โห เดี๋ยวค่อย เอาครับ ขอบคุณครับ โอ้โหนี่เรามีเรืออะไรเรือพายักด้วย ใช่ไหม โอ้โหตอนนี้เราไปไหนเนี่ย จะพาเราไปไหนกันเฮ้ย เฮ้ยหาดขาวมากโอ้โหต้อมถอดรองเท้าเลยถอดรองเท้าเลย
เฮ้ยมีรูปู
เฮ้ยถอดรองเท้าเลย
เฮ้ยสายนุ่มอ่ะ
ไหนถึงแล้ว ไหนหาดขาวมากเลยโอ้โหไหนดูดิ โอ้โห เสาธงเหรอ อะตอมมา ไหนไปดูปูดิไหนไปดูพาไปดูปะการังหน่อยเร็วเร็ว พาไปดูปะการังหน่อย
ปะการังเหรอคะ
โอ้โหปะการังเป็นไงมั่ง สวยมากเลยไหมที่นี่น้ำใสไหมลูก
ใสมากเลยค่ะทุกคน
ไหนน้ำใสไหนหันมาคุยหน่อย อยู่นิ่งๆสิ มันตื่นเต้นทรายเลยไงลูก ไหนตอมลองไปนั่งเรือได้ไหนดิเรือเป็นไงไหนเรือเป็นไง
ตรงนี้ก็จะ
ปลาไว้สิ เอาเวลาแสบก็เอาหมวกมาเช็ด
เนี่ย เห็นนะ
เอาเป็นบ้ามั้ง
ถ้าขึ้นมาก็บอกอย่างนี้โอเคป่ะ
อ่ะแม่ถ่ายให้ใต้น้ำดำน้ำเปล่า
ไม่เอา
เก่งนะเก่ง แกล้งนะอะตอม
ตีน้ำดิ
ไปน้ำเร็วๆป้าป้า
สบายมากเลยค่ะทุกคน
ลองไปอีก
เป็นไง ตีน้ำ
เอาขึ้นไปนะครับเตี้ยๆสิลูก
ตีน้ำ โอ้โห โอ้โหเป็นไงบ้าง
สนุกไหมคะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ แดดร้อนไหมคะน้ำใสไหม
ป๊าป๊าเอาใต้น้ำป๊าป๊าดูใต้น้ำ
โอเคหนึ่งสอง
ป๊าป๊า
เย้ ตีน้ำไปตีน้ำไป ตีน้ำไป
ห้องข้างล่างเนี่ยนะ
เอาตีน้ำไปแล้ว เดี๋ยวไปไหน
เล่นตรงนี้ก็ได้แต่มันไม่โดนป่าแต่ก็เล่นแบบนี้ไง
เอาเร็ว
ก็ตัวเองจะไป
เดี๋ยวเราปิดคลิปไปเลยปันพอแล้ววันนี้เต็มแล้ว
อย่าเพิ่ง
เอาปิดเลยเอาเร็ว
ดูใต้นี้
อ๋อนะตอมจะดำน้ำเหรอ
โอเค
ไม่ใช่
เอาเร็ว วันนี้
วันนี้ปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะตอนนี้ก็เย็นแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วก็ลงมาทานอาหารเย็น
ยังไม่อาบ
นะคะ
ยังไม่อาบค่ะยังไม่อาบ
โอเค อย่าลืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เล่นก่อนค่ะแป๊บนึง
บ๊ายบายแล้วก็อะไรอีก
อย่าลืมกด subscribe ช่องน้องอะตอมด้วยนะคะ
ไม่ บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs>